BCG loan นะครับเป็นสินเชื่อของธนาคารพัฒนา วิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อยนะครับ เป็นสินเชื่อเพื่อเงินทุนหมุนเวียนหรือว่าเพื่อเสริมสภาพคล่องในกิจการนะครับ เป็นสินเชื่อเพื่อการลงทุนปรับปรุงขยาย ธุรกิจที่ดำเนินการอยู่ เดี๋ยวมาดูคุณสมบัติ ในการยื่นกู้ขอสินเชื่อนะครับ ต้องเป็นผู้ผลิตผู้ใช้และผู้จำหน่ายวัตถุดิบสินค้าและบริการหรือธุรกิจตามแนวทาง บี ซี จี นะครับ เป็นสมาชิกหน่วยงานพันธมิตรที่มีนโยบายส่งเสริม เอส เอ็ม อี ประสบการณ์ในการดำเนินธุรกิจต้องสามปีขึ้นไปนะครับ เอส เอ็ม อี ที่เป็นบุคคลธรรมดาและนิติบุคคล ก็คือเจ้าของกิจการ ที่มีใบจดทะเบียนการค้าถูกต้องตามกฎหมายตามกระทรวงการคลังนะครับ วงเงินสูงสุด หนึ่งล้านบาทนะครับแต่ไม่เกินห้าสิบล้านบาท ดอกเบี้ยนี้เริ่มต้น สี่จุด ศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นเงินกู้ยืมระยะยาว ระยะสั้น นะครับ ผ่อนนานสูงสุดถึงสิบห้าปี เงื่อนไขก็ขึ้นอยู่ทาง ของทางธนาคารเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวอย่าง ที่ กู้ขอสินเชื่อนะครับ ตัวอย่างที่ธุรกิจที่สามารถยื่นขอสินเชื่อได้นะครับธุรกิจแปรรูปไม้ธุรกิจ รีไซเคิลธุรกิจเกี่ยวกับเหล็กธุรกิจเกี่ยวกับ พลาสติกทุกชนิดโรงงานอุตสาหกรรมสินค้านำเข้าส่งออก เอกสารในการยื่นขอสินเชื่อนะครับ ถ้าเป็นช่างผู้รับเหมาก็ต้องมีสัญญาว่าจ้างกรณีเป็นสัญญาการจ้างงาน เอกสารการเสียภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาภงดเก้าสิบใบหักหน้าที่จ่าย ห้าสิบทวินะครับก็มีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนา บัตรประชาชนใบจดทะเบียนการค้า เป็นสินเชื่อ เอส เอ็ม อี สินเชื่อ Factoring นะครับเป็นสินเชื่อของธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อย ซึ่งสินเชื่อนี้ไม่มีบริการสมัครผ่านทางแอปพลิเคชันลิงก์ไลน์เพจเฟซบุ๊กใดๆทั้งสิ้นต้องไปยื่นกู้ที่ธนาคารหรือว่าสาขาของเขาเท่านั้นนะครับ เงื่อนไขก็ขึ้นอยู่กับทางธนาคารของเขานะครับว่าเขาจะเช็คเครดิตบูโรเขาจะตรวจสอบเครดิตเราก่อนว่าเรามีหนี้เสียหรือว่ามีสินเชื่อจากธนาคารอื่นหรือว่าสินเชื่อจากบัตรเครดิตอย่างอื่นหรือไม่นะครับถ้าสนใจสินเชื่ออย่างอื่นอย่างเช่นแอปกู้เงินสินเชื่อส่วนบุคคล สินเชื่อรถยนต์สินเชื่อเกี่ยวกับ รถมอเตอร์ไซค์ก็เข้าไปดูในช่องผมได้นะครับ ซึ่งผมทำคลิปไว้ประมาณ สามร้อย กว่าคลิป เพื่อเป็นแนวทางเผื่อเข้าเงื่อนไขเผื่อเดือดร้อนเรื่องเงิน จะได้ไม่ต้องไปกู้เงินกู้นอกระบบ เงินกู้รายวัน ยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดี